สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรกรยิ้มนะครับ อยู่กับผมจอร์จ ทัพนัทกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับ เวลาบ่าย3โมง10 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD กดหมายเลข 34 ครับ และในช่วงแรกครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเยือนถิ่นไดโนเสาร์นั่นก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับ ที่นี่ครับเขามีการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในการเลี้ยงปลาดุกอุย ต้องบอกเลยว่าสามารถเพาะเลี้ยงปลาดุกอุยได้อย่างมีคุณภาพ และนำไปแปรรูปจนได้รับมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุย บ้านโปโล จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเพาะเลี้ยง แปรรูป การตลาด และได้ผ่านมาตรฐานสินค้าเกษตรอีกด้วย จนสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม เคล็ดลับความสำเร็จของกลุ่มจะมีอะไรบ้าง เราไปไขความลับกันเลยค่ะ
ทางกลุ่มที่เป็นแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโลในปัจจุบันเนี่ยนะคะเขามีการเลี้ยงปลาดุกมาประมาณ 20 กว่าปีถึง 30 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีการรวมกลุ่มอย่างชัดเจน ซึ่งปัญหานี้นะคะ ทางประมงอำเภอกำมะลาไสยอะค่ะก็ได้ทราบปัญหานะคะ จากนั้นก็นำปัญหานี้เข้าไปปรึกษากับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกาฬสินธุ์พอเราทราบปัญหาอย่างนี้มันมีโครงการซึ่งเป็นโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่อะค่ะ เราก็เลยร่วมมือกันแล้วก็ดำเนินการจัดตั้งนะคะ ให้ทางกลุ่มเนี่ยจัดตั้งเป็นรวมตัวกันนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงก็รวมตัวกันทั้งหมด 30 คน แล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโลขึ้นมานะคะ ซึ่งแปลงนี้เริ่มดำเนินการปี 2564 ค่ะ
ค่ะก็เนื่องด้วยว่ามกชค่ะต้องการยกระดับในการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็สินค้าสัตว์น้ำแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำของไทยเนี่ยให้เข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP นะคะแล้วก็เพื่อเป็นการบูรณาการด้านการมาตรฐาน GAP ให้เป็นมาตรฐานเดียว แล้วก็ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้เราได้มีการดำเนินการโดยการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับข้อกำหนดในมาตรฐาน GAP ฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคนะคะ หรือว่ามกส 436 ให้กับเกษตรกร เพื่อสร้างประสบการณ์ แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยให้เข้าสู่มาตรฐานนะคะ แล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยมีความตื่นตัวในการเตรียมที่จะพบกับมาตรฐาน GAP ค่ะ แล้วก็เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นข้อต่อรองในการขายสินค้าต่อไปค่ะ ผลการดำเนินการก็คือพบว่าเกษตรกรเนี่ยให้ความร่วมมือมากโดยเฉพาะเราได้ประสานงานกับกรมประมงในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางเกษตรกรเนี่ยได้ให้ความร่วมมือ แล้วก็พบว่าเกษตรกรเนี่ยมีความสนใจที่จะทำขอการรับรองมาตรฐาน GAP ต่อไปค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมารวมกลุ่มกันนะคะ คือเมื่อก่อนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องปลามันตัวใหญ่มันไซส์ใหญ่เกินไป แล้วทีนี้ได้รับการประสานงานจากทางศูนย์วิจัยและการพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ประสานมาเรื่องการจัดตั้งกลุ่ม ก็เลยเป็นโอกาสดีเราก็เลยมีการรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเรามีปัญหาเรื่องปลา มันมีไซส์ใหญ่เกินไป แล้วทีนี้ตลาดเขาไม่รับ เราก็เลยมีการรวมกลุ่มกันมาแปรรูปเป็นน้ำพริกค่ะ เป็นน้ำพริกปลาดุก แล้วก็มีการมาแปรรูปเป็นแรกๆก็จะมีการทำปลาแดดเดียว ปลาโรยงา แล้วก็น้ำพริก แล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นคองแคงปลาดุกค่ะ ที่เรามาแปรรูป ปัจจุบันนี้กลุ่มของเรามีสมาชิกทั้งหมด 30 คนค่ะ อย่างน้ำพริกของเรานี่เรากำลังพัฒนาเพื่อที่จะขอมาตรฐานจากกรมประมงอยู่ค่ะ ปัจจุบันนี้น้ำพริกของเราก็จะมีขายในชุมชนในตลาดชุมชน แล้วก็ทางออนไลน์ แล้วก็ตอนนี้เรามีเพจน้ำพริกปลาดุกด้วยค่ะ แล้วก็ราคาที่เราขายก็จะอยู่ที่กระปุกละ 35 บาท ถ้าเป็นขายปลีก แต่ถ้าเป็นขายส่งก็จะเป็น 3 กระปุก 100 บาทค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม เรียกได้ว่ากลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นกลุ่มเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำ นอกจากนี้ทางกลุ่มยังได้รับมาตรฐานสินค้าเกษตรอีกด้วย หากคุณผู้ชมสนใจอยากรับประทานน้ำพริกปลาดุกของกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook น้ำพริกโปโล หรือโทร 061-284-4134 ค่ะ
เลี้ยงง่ายและโตเร็วต้องยกให้ปลาดุกอุยเลยนะครับ และที่สำคัญยังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้ผู้ประกอบการอีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมอยากเลี้ยงบ้างจังเลยครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมายังมีสาระดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่กับเกษตรกรยิ้มครับ